เค
สวัสดีครับ ผมวิพงศ์สวัสดิ์นะครับเจ้าของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็ไร่เราอยู่ที่บ้านห้วยเดื่อนะครับตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมไผ่รวกหวาน สุขสวัสดิ์นะครับ ซึ่งมันเป็นหน่อสีสวยงามแล้วกินสดได้นะครับ ครับ เชิญเข้ามาดูครับ เชิญเพื่อนเข้ามาครับ ตัวนี้ เป็นแปลง ไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ เรากว่าจะได้พันธุ์นี้มาเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ 4 ปีนะครับ จากเหง้านะฮะมันเป็นไผ่รวกที่กลายพันธุ์มาจากไผ่รวกขมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วไผ่รวกมันขม แล้วมันก็กลายพันธุ์มาเป็นหวานนะฮะเราไปได้มา 16 เหง้าเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากได้มา 16 เหง้าขยายพันธุ์ประมาณปีกว่านะครับ เกือบ 2 ปีก็จาก 16 กลายเป็น 200 เหง้านะครับ จาก 200 เหง้าปลูกไปประมาณ 6 เดือนก็ออกดอกนะฮะเมื่อออกดอกเราก็เลยเพาะพันธุ์จากเมล็ดนะครับ อันนี้เป็นไผ่โซนไผ่รวกหวานที่เพาะพันธุ์จากเมล็ดครับ เดี๋ยวมาดูหน่อมันฮะมาดูหน่อมัน อันนี้ เป็นหน่อไผ่รวกหวานนะฮะ หน่อมันจะเป็นมีสีสวยงามนะฮะ แล้วก็มีสีแดงมีสีขาว ถ้าเรายิ่งกบฟางหน่อก็ยิ่งขาวนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า มันกินสดได้นะฮะ รสชาติหวานกินสดได้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ที่เพาะมาจากเมล็ดนะครับ ก็ใช้เวลา 4 ปีนะครับกว่าได้พันธุ์นี้มาก็ ตอนนี้เนี่ย วันที่ 5 เมษายน ปี 2560 นะครับ เราก็ เริ่มทยอยได้ไผ่เลี้ยง เริ่มทยอยได้ไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ
นี้ทำไมไม่เก็บ
ก็ นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็เริ่มเก็บหน่อไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ หลังจาก เมื่อ 4 ปีที่แล้วเราได้เป็นแบบเหง้าแล้วขยายพันธุ์ต่อด้วยเมล็ดเนื่องจากมันตายออกดอกครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บหน่อขายแล้วนะฮะตั้งแต่เดือนต้นเดือนเมษาแล้วครับ เริ่มออกเยอะแล้วครับ อันนี้เป็น หน่อนอกฤดูนะครับณวันที่ถ่ายนะครับณวันที่ถ่าย เดี๋ยว แทนให้เพื่อนดูหน่อยนะฮะอันนี้เป็นแปลงไผ่รวกหวานนะฮะ เพาะจากเมล็ดนะฮะแล้วก็หน่อกินสดได้นะครับ เราใช้สปริงเกอร์นะฮะใช้สปริงเกอร์นะครับเราใช้สปริงเกอร์ ให้น้ำให้ปุ๋ยนะฮะ ก็สามารถเก็บหน่อขายได้ทุกวันครับ เป็นรายได้รายวันครับ ครับเดี๋ยวเพื่อนมาดูครับหน่อไผ่รวกหวานที่เราเก็บเมื่อเช้านี้ครับเช้าวันที่ 5 เมษายนฮะเช้าวันที่ 5 เมษายน นี่ฮะ หน่อไผ่รวกหวาน เข้ามาซูมใกล้ๆเนี่ยครับหน่อไผ่รวกหวานนะครับ หน่อสี ขาวสวยเลยครับ หน่อสีขาวสวยนะครับก็ใครอยากจะชิมนะฮะก็ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ อำเภอเมือง ตำบลโนนทันบ้านห้วยเดื่อนะฮะก็แวะมาที่ตลาดขายของป่าได้นะครับก็จะมีจำหน่ายนะฮะ ก็ ซูมใกล้ๆหน่อยสิเข้ามาซูมใกล้ๆนี่ครับนี่ครับ เนี่ยเป็นหน่อนอกฤดูนะครับก็วันที่เราถ่ายทำนี่คือวันที่5 เมษายนเป็นวันพุธที่5 เมษายนครับปี 2560 นะฮะอันนี้เป็นหน่อไผ่บงหวานนอกฤดูนะฮะบงหวานนอกฤดูนะครับก็ หน่อสีขาวเหมือนกันนะฮะก็ยังออกไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่า เรา มันกำลัง ที่เริ่มออกนะครับกำลังเริ่มออกนะครับว่าปุ๋ยกับน้ำถึงแล้วกำลังเริ่มออกนะครับก็ ใครอยากจะ เรียนรู้นะครับการปลูกไผ่นะฮะก็ ทั้งพันธุ์ที่กินหน่อสดได้กินหน่อสดไม่ได้ และ ที่ตอนนี้สวนเราก็จะมีผักหวานป่าด้วยนะฮะแล้วก็มันเบอรี่นะครับใครที่สนใจอยากจะปลูกไผ่ นะฮะอยากจะชมแปลงไผ่จริงนะฮะอยากจะพิสูจน์ว่าหน่อไม้กินสดได้หรือเปล่า แล้วก็อยากจะปลูกหวานป่าด้วยอยากจะปลูกมันเบอรี่ด้วยก็ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำพูก็แวะที่ไร่เรานะครับที่ไร่สุขสวัสดิ์นะครับก็ก่อนจะมานะครับก็ให้โทรมาแจ้งก่อนนะครับจะได้เจอกันนะครับก็โทรมาแจ้งก่อนสัก 2-3 วันนะครับก็เบอร์โทรนะครับ 089 920 7815 089 920 7815 ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เกษตรทุกๆท่านครับสวัสดีครับ